สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับนกเอี้ยงชาแนลจ้า วันนี้นกเอี้ยงชาแนลจะพาทำหมึกยำตะไคร้จ้า เรามาชมกันเลยค่ะ เตรียมน้ำยำให้พร้อม ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ น้ำยำของเราทำเองนะคะ ทำตามชอบค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำปลาสองช้อนค่ะ น้ำปลาและน้ำมะนาวเราจะใส่เท่ากันนะคะ น้ำมะนาวสองช้อนค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบเปรี้ยวนะคะ จะต้องใส่อีกนิดนึงค่ะ แต่สูตรนี้นกเอี้ยงจะชอบเปรี้ยวนะคะ จะใส่น้ำมะนาวเพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำมะนาวอีกนิดนึงค่ะ สูตรนี้ไม่ตายตัวนะคะ ทำตามชอบเลยค่ะ เติมแป้งนัวลงไปหรือผงชูรสของเรานั่นเอง ท่านผู้ชมไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ใส่ค่ะ พริกขี้หนูซอยค่ะ ถั่วพูค่ะ นำไปลวกก่อนนะคะ แล้วหั่น ท่านผู้ชมชอบก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เช่นกันค่ะ ตะไคร้ซอย พริกทอดค่ะ มะนาวหั่นแว่นนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ วันนี้ขาดสะระแหน่นะคะ ไปตลาดแล้วไม่มีค่ะ มีหอมแดงซอยและกระเทียมใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชม น่าทานมากเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำยำนะคะ น่าทานมากจ้า เป็นเมนูกับแกล้มอย่างดีเลยนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ รสชาติถูกใจ เตรียมพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ คลิปของนกเอี้ยงชาแนลค่ะ ถ้าชอบฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบเผ็ดมากก็เพิ่มพริกป่นลงไปอีกนะคะ โดยรวมแล้วนกเอี้ยงจะชอบทานเผ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ